จ้า เดือนมกรานะคะ วันนี้วันที่15ที่ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้จะพามาดูกิ่งพันธุ์กุหลาบที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนมากกิ่งพันธุ์กุหลาบที่ญี่ปุ่นจะประมาณนี้นะคะ จะเป็น กุหลาบล้างรากหรือเปล่า นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ กิ่งพันธุ์กุหลาบ ป้ายชื่อก็จะเขียนบอกละเอียดค่ะ ความสูงเท่าไหร่ เป็น ก็มีความหอมมาจากที่ไหนชื่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ก็จะบอกว่าเป็นต้น ตรงทรงพุ่มธรรมดา ความใหญ่ของดอก8 ถึง 10นะคะ ความสูงความใหญ่ของต้นอยู่ที่เมตรกว่าๆนะคะ มันจะเขียนไว้แบบนี้ ป้ายนะคะ ข้างหลังก็จะบอกรายละเอียด การปลูกดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ ละเอียดดีมากค่ะ นะคะป้าย ราคาก็ นี่ค่ะ <laughs> 4,500 เยนนะคะ ถือว่าแพงค่ะ เอาราคานี้คูณเรทเงินเข้าไปค่ะ จะได้ราคาไทย น่าจะ1,000 กว่าบาทนะคะ ต้น อันนี้ก็มาจากร้านนี้ค่ะ นี่เคยดูใน YouTube นะคะ ของคนนี้ กิ่งพันธุ์กุหลาบค่ะ จะมีป้ายให้นะคะ จะเริ่มออกขายช่วงมกรากุมภามีนาเนี่ยค่ะ เยอะมากกิ่งพันธุ์กุหลาบ นะคะ ที่นี่ใหญ่นะคะ ใหญ่ตรงนี้เป็นตรงกลาง แล้วข้างในเนี้ย ก็จะขายต้นไม้ แล้วก็ โซนนี้เมื่อกี้ก็จะขายต้นไม้ดอกไม้เยอะมากเหมือนกัน ใหญ่มากตรงนี้นะคะ กิ่งกุหลาบก็พันธุ์กุหลาบก็จะมีนี่ค่ะ จะขายกิ่งพันธุ์ประมาณนี้ ราคาป้ายชื่อนะคะ รายละเอียดจะเขียนให้ดี ราคาก็เนี่ยค่ะ นี่ถือว่ากิ่งแข็งแรงนะคะ กิ่งใหญ่ๆเนี่ย สีแดงๆ กิ่งใหม่อยู่ ไม่ใช่กิ่งเก่า สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ราคา ถังนี้น่าจะเบอร์6นะคะ กิ่งพันธุ์กุหลาบนะคะ จะขายแบบนี้ประมาณนี้ มกรากุมภามีนา กิ่งพันธุ์จะเยอะค่ะ ออกช่วงนี้ ตรงนี้เป็นของเดวิดค่ะ ของสวนลุงเดวิดนะคะ ราคาก็แพงกว่าขึ้น แพงกว่าเมื่อกี้ขึ้นมาอีกหน่อย เมื่อกี้ 4,500 เยน อันนี้ 5,000 เยนเลยค่ะ แพงขึ้นมา ประมาณ1,300 400ได้ เนี่ย ของลุงเดวิดนะคะ สังเกตง่ายป้ายสีเขียวเนี่ยค่ะ ส่วนมากของลุงเดวิดเนี่ยกุหลาบอังกฤษจะหอมนะคะ ถังก็อยู่ที่เบอร์6ค่ะ เดวิดออสตินนะคะ 5,000 เยนค่ะ 5,000 เยนนะคะ คือ